สิบสอง ราศีโกลนั้นเป็นตำแหน่งหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการปกป้องเซงฮลีและจงรักภักดีต่อผู้เป็นนายเหนือหัว ทว่าผู้ที่ถูกโกคอสเลือกนั้นจะต้องทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่แลกด้วยแม้กระทั่งชีวิต และนี่เป็นความตาย สิบ อันดับของโกเซนที่ตายได้น่าเศร้าที่สุดในภาคลอสแคนวาสแต่ผมจะไม่นับโดโกกับชิออน เพราะว่าทั้งสองคนยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงภาคหลัก และเราก็รู้ชะตากรรมของทั้งสองคนแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะนับแค่ สิบ อันดับเท่านั้นเองนะครับ ใครที่ตายได้น่าเศร้าที่สุด เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ สิบ เพียงเพราะหลงผิด และนี่ก็คือการตายของสองพี่น้องเจมินี่อย่างเดธรอสและอาร์สบูรอสที่ตัวของพี่ชายนั้นคิดคดทรยศหวังจะชิงตำแหน่งเคียวโก ตัวผู้เป็นน้องชายอย่างเดธรอสได้รู้เรื่องนี้เข้าด้วยหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่พร้อมกับการปกป้องความถูกต้อง เดธรอสจึงได้เข้าสังหารตัวผู้พี่ชายได้สำเร็จ ต่อมาอาร์สบูรอสได้ฟื้นคืนชีพจากความตายและเข้าห้ำหั่นกับตัวของผู้เป็นน้องชาย เดฟเทรอสได้เสียสละชีวิตตัวเองเพียงเพราะแค่จะทำให้ตัวของผู้เป็นพี่ชายนั้นได้ตระหนักรู้ถึงความผิดของตัวเอง อาร์สบูรอสที่ได้ตระหนักรู้ถึงความผิดของตัวเอง ก็ได้สานต่อเจตนารมณ์ของตัวของผู้เป็นน้องชายอย่างเดฟเทรอสและได้เข้าต่อสู้กับตัวของเมฟิสโตโยมะผู้ที่เป็นต้นเหตุของความชิงชังของทั้งสองเจมินีและสุดท้ายตัวของอาร์สบูรอสก็ได้ทำหน้าที่ของการเป็นโกเซนและพี่ชายลงได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยการเอาชนะตัวของเมฟิสโตโยมะลงได้สำเร็จ และนั่นก็คือการตายอันดับที่ สิบ สุดแสนน่าเศร้าของเรา อันดับที่ เก้า ภารกิจสุดท้าย สกอร์เปียนคาเดียได้รับหน้าที่จากตัวของเทพีอาทินาชาชา พร้อมกับตัวของอควาเรียสเดเจล ให้ไปนำขุมพลังลับแห่งโพไซดอน แต่ทว่าภารกิจในครั้งนี้ ตัวของเขาก็ได้พบเข้ากับตัวของราดาเมนทีส และสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กัน แต่ถึงแม้ว่าตัวของคาเดียนั้นจะเก่งแค่ไหน แต่อุปสรรคในการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพราะศัตรูที่อยู่ข้างหน้าแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะปัญหาของสุขภาพของตัวของคาเดีย ในการโจมตีครั้งสุดท้ายอย่างคาตาเควันทาเลส ตัวของคาเดียได้โจมตีครั้งสุดท้ายเพื่อแลกชีวิตในการต่อสู้กับตัวของราดาแมนทีส แต่ถึงแม้ว่าการต่อสู้จะจบลงแต่ภารกิจนั้นยังไม่จบ ตัวของคาเดียที่เจียนอยู่เจียนไปก็ได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องซีดากอนยูนิตี้เพื่อให้ยูนิตี้นั้นได้ส่งมอบเจตนารมณ์และสานต่อภารกิจของพวกเขาให้สำเร็จ และนั่นก็คือการตายในอันดับที่ เก้า ของเราในวันนี้ สกอร์เปียนคาเดีย อันดับที่ แปด หน้าที่ครั้งสุดท้าย อควาเรียสเดเจล กับตัวของสกอร์เปียนคาเดียได้รับมอบหมายภารกิจจากตัวของเทพีอาทินาชาชา เพื่อไปนำขุมพลังลับแห่งโพไซดอน แต่ทว่าภารกิจครั้งนี้มันเกินกว่าที่เดเจลนั้นคาดคิดเป็นอย่างมาก เมื่อเดเจลได้รับรู้ถึงการตื่นขึ้นของโพไซดอนที่กำลังจะตื่นขึ้นในอนาคต เดเจลที่รู้เช่นนั้น เขาจึงใช้พลังคอสโมทั้งหมดของตนในการแช่แข็งโพไซดอนโดยที่ไม่คิดชีวิตของตัวเองแม้แต่น้อย เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต และนั่นก็คือการตายของหนึ่งในสิบสองโกเซนอย่างอควาเรสเดเจล อันดับเจ็ด หน้าที่ที่มากกว่าคำว่าโกเซน อันดับนี้ผมจะขอมัดรวมไว้ถึงสองตัวละคร ตัวละครแรกอย่างเลโออีเลียส อีเลียสได้เข้าต่อสู้กับตัวของราดาเมนทิส แต่เนื่องด้วยปัญหาของสุขภาพของอีเลียสนั้นจึงได้แพ้ให้กับตัวของราดาเมนทิสในที่สุด แต่ในวาระสุดท้าย ตัวของอีเลียสนั้นก็ได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างสมภาคภูมิในคำว่าหนึ่งในสิบสองโกเซนและคำว่าผู้เป็นพ่อในการปกป้องของตัวของเลโอเลกูลัสไว้ได้สำเร็จ เซนต์คนถัดมาเลโอเลกูลัสจัดว่าเป็นเซนต์ที่อายุน้อยที่สุดหนึ่งในสิบสองโกเซนต์และถูกเรียกว่าเด็กอัจฉริยะ ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับตัวของราดาเมนทิส เลกูลัสได้ทุ่มพลังคอสโมทั้งหมดของตนในการโจมตีตัวของราดาเมนทิส อันดับที่หก หน้าที่เพื่อส่วนรวม เวอร์โกอสิมิถาจัดว่าเป็นหนึ่งในสิบสองโกเซนที่มีพลังคอสโมสูงที่สุด ในวาระครั้งสุดท้ายของเขานั้น ตัวอสมิถาได้เสียสละพลังคอสโมทั้งหมดของตนในการสร้างลูกประคำทั้งหนึ่งร้อยแปด เพื่อยับยั้งการคืนชีพที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีวันสิ้นสุดของเหล่าสเปกเตอร์ และนั่นก็เป็นหน้าที่ในการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ที่ยากจะหาใครแทนได้ของเวอร์โกอสิมิถา และก็เป็นอีกหนึ่งการตายที่น่าเศร้าในอันดับที่หกของเราในวันนี้ อันดับที่ห้า ชีวิตแลกกับความหวัง ตอรัสอัสการ์ดหรือสมญานามอันเดบารัน เซนราศีกุมผู้ทะนงตน ในวาระครั้งสุดท้ายของชีวิตของเขานั้น ได้ต่อสู้กับเหล่าสเปกเตอร์ ผู้หมายปองชีวิตตัวของเปกาซัสเทนมา ที่ตัวของฮัสการ์ดยอมทำเช่นนี้ เพียงเพราะว่าเขานั้นได้เห็นถึงความหวังในการเอาชนะสงครามศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้จากตัวของเปกาซัสเทนมา และการตายของฮัสการ์ดในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ตัวของเปกาซัสเทนมานั้นได้เติบโตขึ้น และนั่นก็เป็นการตายสุดแสนเศร้าในอันดับที่ห้าของเราในวันนี้ อันดับที่สี่ ปกป้องอนาคต คาปิคอนเอลซิส ราศีแพะทะเล ผู้มีความสามารถเป็นเลิศในการใช้ดาบ Excalibur ในวาระสุดท้ายของเขานั้นได้ต่อสู้กับตัวของเทพฝันโอเนลอส และได้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องเหล่าลูกศิษย์และตัวของเปกาซัสเทนมา การตายของเอลซิสไม่เพียงแต่คนดูอย่างเราจะโศกเศร้าเท่านั้น รวมไปถึงเทพีอาทินาชาชาที่โศกเศร้ากับการตายของเอลซิสในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะเอลซิสก็เป็นหนึ่งในคนสนิทของเธอ และการตายของเอลซิสในครั้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ตัวของเปกาซัสเทนมานั้นได้เติบโตขึ้น และนี่ก็เป็นการตายสุดแสนน่าเศร้าในอันดับที่สี่ของเราในวันนี้ และก็มาถึงสามอันดับของเรากันแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันดับที่สาม ความกล้าที่มาเหนือกว่าคำว่าความตาย แคนเซอร์มณิกอร์ มณิกอร์ผู้มีความสามารถเป็นเลิศในการใช้วิชาเซกิชิกิ ในวาระสุดท้ายของเขานั้นได้ต่อสู้ร่วมกับตัวของเคียวโกเซตในการต่อกรกับตัวของเทพแห่งความตายอย่างธานาทอส มณิกอร์ได้เสียสละชีวิตตัวเอง เพื่อนำร่างทรงของธานาทอสไปเข้าสู่ในมิติของเทพ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามิติของเทพนั้นไม่ใช่คนธรรมดาที่จะเข้าไปได้ ถึงแม้จะผนึกในตัวของเทพธนาทอสได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมากับการตายของแคนเซอร์มานิกอร์และในช่วงจังหวะสุดท้ายของชีวิต มานิกอร์ก็ไม่ลืมที่จะไปกล่าวอำลาและทักทายกับตัวของเปกัสซัสเทนมะ แล้วก็ปิดฉากตัวของมานิกอร์ลงอย่างสมบูรณ์ และนี่ก็เป็นหนึ่งในการตายที่น่าเศร้าในอันดับสามของเราแคนเซอร์มานิกอร์ อันดับที่สอง ผู้เสียสละมาทั้งชีวิต พริเซสอันบาฟิกา ถูกขนานนามด้วยเซนต์ผู้มีความงดงามที่สุดใน สิบสอง หมู่โกเซน อัลบาฟิกาในวาระสุดท้าย ได้ทำการรับหน้าที่เป็นหน้าด่านในการรับมือหนึ่งในสามขุนพลทัพยมโลกอย่างกริฟฟินมินอส ถึงแม้ว่าอัลบาฟิกาจะเป็นต่อขนาดไหน แต่ด้วยหัวใจที่อยากจะปกป้องใครสักคน ในการโจมตีครั้งสุดท้ายของอัลบาฟิกาโดยบัดดี้โรส ตัวเขาได้เอาชนะตัวของกริฟฟินมินอสได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการตายของตน และนั่นก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่ในวาระสุดท้ายของตัวของอัลบาฟิกา และนั่นก็เป็นการตายที่สุดแสนเศร้าในอันดับที่สองของเราในวันนี้ อันดับที่หนึ่ง ความภักดีครั้งสุดท้าย ซาจิทาเลียส ชิจิฟอร์ส ชิจิฟอร์สจะเป็นหนึ่งในเซนต์ที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องเป็นอย่างมาก ในวาระครั้งสุดท้ายของชิจิฟอร์ส ชิจิฟอร์สได้ทำการต่อสู้กับตัวของไออาคอส ถึงแม้ว่าชิจิฟอร์สจะระเบิดพลังเอเซนและเอาชนะตัวของไออาคอสมาได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกกับอาการบาดเจ็บที่สุดแสนจะสาหัส ไม่เพียงแค่นั้น ชิจิฟอร์สยังทำการควักหัวใจของตัวเอง เพื่อพิสูจน์ให้สฟิงซ์ฟาโรห์ได้เห็น ว่าแท้จริงแล้วหัวใจของเขานั้นภักดีต่อตัวของเทพีอาทินาชาชามากขนาดไหน แต่ถึงแม้ว่าในตอนนี้แซงทูรี่นั้นจะมีแต้มต่อมากขนาดไหน แต่การบุกไปโจมตีตัวของฮาเดสก็ต้องผ่านประตูที่ถูกปิดผนึกด้วยคำสาปของฟาโรห์ การจะทำลายประตูนี้จะต้องทำลายด้วยพลังระดับบิ๊กแบง ซึ่งนั่นก็คือท่า Athena Exclamation ที่ต้องใช้โกเซนถึงสามคนในการรวมพลัง แต่ทว่าในขณะนี้มีเพียงโกเซนแค่สองคนที่มีร่างกายเพียบพร้อมในการใช้ ในขณะที่ทุกคนกำลังจะหมดหวัง ตัวของชิจิฟอร์สได้ลุกขึ้นมา และตั้งท่าในการใช้ Athena Exclamation ทุกคนที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ตอบสนองต่อแรงกล้าและความจงรักภักดีของชิจิฟอร์สในการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายของเขา หลังจากจบการใช้ Athena Exclamation ชิจิฟอร์สก็ได้ปิดบทบาทของตัวเองลงอย่างสมบูรณ์ และนี่ก็คือการตายของหนึ่งใน สิบสอง โกเซนอย่างซาจิทาเลียสชิจิฟอร์สที่สุดแสนจะน่าเศร้าในภาค Lost Canvas ก็จบลงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตาย สิบ อันดับของโกเซนในภาค Lost Canvas นะครับสำหรับใครที่เศร้ากับตัวไหนมากที่สุดนะฮะหรือเสียใจกับการตายของตัวไหนมากที่สุดก็อย่าลืมเมนให้ผมได้อ่านกันใต้เมนด้านล่างนะครับสำหรับนี้ไม่มีอะไรแล้วอย่าลืม Subscribe Like Share นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ